สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวตัวไฟฉายนะครับ Olight รุ่น Odin ก็ความสว่างอยู่ที่ สองพัน lumen นะครับ ส่องไกลได้ถึง สามร้อย เมตร ข้างกล่องก็จะมีโลโก้ประมาณนี้ครับ แล้วก็มี คิว อาร์ code รับประกัน ห้า ปี มาแกะกล่องกันครับ ก็เปิดฝาออกมาเป็นแม่เหล็ก ก็จะมีใบสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีคำขอบคุณ ประมาณนี้ ใบสีเหลืองก็จะเป็นคู่มือการใช้เบื้องต้นนะครับ ก็เขาก็แนะนำให้ชาร์จก่อนเลย เปิดมาก็จะเป็นไฟฉายอยู่ด้านในครับ ก็ดึงมันออกมา อุ๊ปส์ ค่อนข้างแน่นนะครับ เพราะยังใหม่อยู่ แล้วก็แกะเข้ามาครับ ด้านในก็จะมีตัวปุ่มนะครับ เข้าไปอีก มีอะไรอีก มีไฟฉาย เออ มีคู่มือนะครับ แกะออกมาให้หมด ครับ ประมาณนี้ ก็ภายในก็จะมีคู่มือนะครับ มีอุปกรณ์เสริม มี cable tie ปุ่มกดแล้วก็ไฟฉายนะครับ ก็รวมกันในอยู่ในแพ็คกล่องเล็กๆตัวนี้นะครับ คู่มือก็จะเป็นกระดาษพับสีขาวนะครับ ก็บอกสเปคคร่าวๆ ความยาวน้ำหนัก แล้วก็ชั่วโมงการใช้งานนะครับ วิธีการใช้เบื้องต้น ก็เป็นรูปภาพประกอบพร้อมกับตัวหนังสือนะครับ อธิบายเป็นภาษาอังกฤษ ก็ค่อนข้างเข้าใจง่ายครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน หรือถ้าจากอ่านภาษาไทยก็จะมีอยู่ด้านนี้ครับ มีภาษาไทยเล็กๆให้เราอ่านนิดหนึ่ง ก็จะแถม cable tie มาให้สองเส้นนะครับ ใส่ถุงมาอย่างดี ดูน่ารักทีเดียว แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมอยู่ในนี้นะครับ ภายในก็จะมีน็อต มีประแจหกเหลี่ยม แล้วก็มีตัวสายชาร์จนะครับ อันนี้เป็นตัวปุ่ม กับรางนะครับ เอาไว้ติดรางพิทากินี่ ตัวไฟฉายก็ประมาณนี้ครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีโลโก้รุ่นอยู่ด้านบน ด้านข้างก็จะมียี่ห้อนะครับ ก่อนอื่นก่อนใช้งานเนี่ยเราต้องไขตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวแผงกั้นไฟออก นะก็จะเป็นแผ่นเหลืองๆครับ เราก็ต้องดึงออกก่อน แล้วก็ค่อยเสียบหัวเข้าไปใหม่ครับ ก็จะใช้งานได้ละ แต่ว่าในคู่มือก็คือเบื้องต้นเขาจะให้ชาร์จก่อนจนเต็มในครั้งแรกนะครับ แล้วถึงจะใช้งานได้ ก็ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับ รอกันไป ตัว body ก็น่าจะเป็นอลูมิเนียมครับ ทำสีดำมา ก็ค่อนข้างสีค่อนข้างแข็งแรงทีเดียว ขนาดก็ประมาณนี้ครับเหมาะมือ ตรงนี้จะมีรูเหมือนคล้ายๆกับตัว สเกลของ ชูไฟนะครับ ก็จะเป็นติดรางอะไรพวกนี้เป็นอุปกรณ์ ด้านหน้าก็จะเป็นตัว ไฟ แอล อี ดี นะครับ ก็จะมีเลนส์ขยายแสงอะไร ได้คุณสมบัติตามที่เขาระบุไว้ ตัวด้านหลังตรงนี้ก็จะมีปุ่มนะครับ เอาไว้กด เปิดปิดด้วย แล้วก็ชาร์จด้วย ก็เวลาชาร์จเราก็เอาตัว ตุ่มชาร์จมาเสียบกับ ยู เอส บี เอาไฟเข้านะครับ เป็นแม่เหล็กประมาณนี้ครับ ก็ถ้าไฟมันเต็มเนี่ย มันก็จะขึ้นสีเขียว ถ้าไฟไม่เต็มก็ชาร์จอยู่จะเป็นสีแดงนะครับ ก็สวิตช์ควบคุมนะครับ มันก็จะใช้เป็นแม่เหล็กนะครับ พอกดไปปุ๊บ แล้วก็ล็อก ดันเข้าไปมันก็จะล็อก ตอนถอดเราก็แค่ดึงออกปุ๊บแบบนี้ได้เลย กับสะดวกดีทีเดียว กดล็อกดึงออกก็จริงๆก็จะแถมตัวรางหนีบกับตัวรางพิทากินี่มาให้นะครับ เป็นแบบปลดไวนะครับ ก็สะดวกดีดีกว่าไปไขน็อตนะครับ ก็ใช้งานง่ายครับ คือกดเพื่อที่จะปลดล็อกแค่นั้นเอง เราก็เอาตัวนี้เสียบเข้าไปในรางก็จะล็อกแล้ว เสร็จแล้วด้านนี้นะครับ มันก็จะมีตัว สวิตช์เอาไว้ล็อกนะครับ คือหมุนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นล็อก แล้วก็อีกด้านนึงก็จะเป็นปลดล็อกนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะกดล็อกปล่อยล็อกไม่ได้แล้ว อันนี้เวลาเราจะปลดเราก็ไปที่ปลดล็อกแล้วก็กด มันก็จะเลื่อนรางออกไปได้ครับ ก็ค่อนข้างเลื่อนทีเดียว วิธีใช้งานก็กดกดค้างก็จะมีกดค้างปล่อย แล้วก็กดคลิกเพื่อที่จะเปิดนะครับ กดเปิดกดปิด หรือกดค้างปล่อย แต่จะว่าจะมีสองระดับนะครับ ก็คือ ตัวที่สามร้อยลูเมนกับที่ สองพัน ลูเมน ก็ กดสวิตช์ลงไปนะครับ มันจะมีสองระดับ แรกๆก็อาจจะงงอยู่แต่หลังๆก็จะใช้งานได้ปกติ อันนี้จะเป็นตัวรีโมทก็เสียบไปแล้วก็จะมีกดค้าง ปล่อยแล้วก็ปิดนะครับ ก็คลิกเพื่อที่จะเปิดแล้วก็คลิกอีกทีเพื่อที่จะปิด ครับ แต่อันนี้จะเปิดที่ maximum หมด ไม่ได้มีสองระดับแบบเวลาเรากดท้ายนะครับ คราวนี้เวลามัน run time ก็ตามคู่มือครับ เขาจะมีค่อยๆ run step ลงไป เพื่อที่จะลดความร้อนของอุณหภูมิวงจร อันนี้ลอง test คร่าวๆนะครับ ก็ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ สามสิบสาม องศา ก็เปิดทิ้งไว้นะครับ ประมาณ เกือบนาทีครับ เป็น maximum ค้างไว้ ก็เล็งเวลากันนิดนึง นะแล้วก็มาเช็คดูก็จะประมาณนี้ครับ ก็อุณหภูมิก็พออุ่นๆครับ ไม่ไม่ถึงกับลวกมือ อันนี้เป็นความสว่างนะครับ ก็อันนี้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับ อันนี้คือ สามร้อย ลูเมน นี่เราก็ลองมา test ดูทีนี้ ก็จะมีสองระดับครับ ที่ตัว สามร้อย ลูเมนก่อน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวที่ สองพัน ลูเมน เวลาเรากดแรงเข้าไป ก็จริงๆก็น่าจะสว่างเท่ากับที่เขาบอกระยะไกลๆนะครับ แต่ว่าแสงมันก็จะเป็นกลุ่มอยู่ก้อนค่อนข้างกว้าง แล้วก็แสงก็จะกระจายออกไปข้างๆด้วยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ลองมาเทียบกับ พี แอล Pro นะครับ ก็แทบจะไม่ต่างกันเลย คราวนี้มาติดตั้งอุปกรณ์ ก็สามารถติดตั้งกับปืนสั้นก็ได้นะครับ ถ้าใครสนใจจะไปติด เราก็เอารางไปติดแค่นั้นเองก่อน ก็ไขน็อตสองตัวครับ จากนั้นเราก็จะได้รางมาแล้ว แล้วก็เอาไฟฉายมาติดเข้าเสียบเข้ากับรางนะครับ มันจะเป็นปลดไวก็ค่อนข้างสะดวก เสียบเข้าไปจุ๊บเรียบร้อยครับ แล้วก็ล็อก ก็จะสามารถใช้งานได้แล้ว นี่ครับ เราก็ใช้นิ้ว อันนี้ถนัดซ้าย อันนี้ถนัดขวา ใช้นิ้วชี้กดเอาก็ได้นะครับ ใช้ได้มั้ง หรือจะตอนใช้สองมือนะครับ เราก็สามารถเอา อาจจะเอานิ้วโป้งไปกด ประมาณนี้ครับ หรือว่าจะใช้กับปืนยาวก็ดีนะครับ แล้วก็ติดสวิตช์คู่เข้าไปครับ ก็ติดกับรางพิทากินี่ได้เลย ตัวรางมันจะเป็นยางนะครับ ก็ค่อยๆประกบล็อกได้เลยง่าย ไม่ต้องใช้ไขควงอะไร หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหากใครสนใจก็ลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์หรือเพจของ Olight Thailand ก็ได้นะครับ ก็จะมีช่วงโปรโมชั่นอยู่ ถ้าใครสนใจรอโปรโมชั่นก็ได้ครับ ราคาดี